วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการตั้งค่า การแสดงผลบนหน้าจอนะครับ ในเรื่องของ การแสดงผลในตัวนี้นะครับ <coughs> เมื่อเวลาเราใช้งานแล้วเราเติมน้ำมันเนี่ยนะครับ เราอยากจะให้ มีการรีเซ็ตแล้วก็แจ้งการเตือนในแต่ละถัง หรือเป็นการรวมหรือเป็นการแจ้งเตือนแบบย่อยนะครับ ก็สามารถทำได้โดยวิธีการเข้ามาที่เมนูนี้นะครับ เมนู ของการตั้งค่าของรถ ตามมาด้วยเข้าไปที่หัวข้อตั้งค่า เลื่อนลงมาที่ตำแหน่งของรูปใบไม้เนี่ยนะครับ ในรูปใบไม้เนี่ย มาเลือกต่อตรงที่ค่าตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือเมื่อเวลาเราดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะแจ้งอัตราการสิ้นเปลือง ตัวหน้าจอเมื่อกี้นะครับ เป็นการสิ้นเปลืองต่อระยะทางในการสตาร์ทรถเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดที่เรามาถึงนะครับ เราดับเครื่องยนต์ลง อันนี้มันจะแจ้งเป็นต่อครั้ง ส่วนตัวนี้ <coughs> จะเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมด ซึ่งต่อให้เรามีการเติมน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่กด trip reset นะครับ ที่ตรงปุ่มควบคุมตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เวลาเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีการกด รีเซ็ตตรงนี้นะครับ หน้าจอมันก็ยังคงแสดงผลค่าเฉลี่ย ของเดิมอยู่นะครับ แต่ถ้าเรามาเลือกเป็นที่ Tank Average Tank Average เนี่ยจะใช้วิธีการคือถ้าช่วงเรามีการเติมน้ำมันนะครับ ระบบจะมีการรีเซ็ตให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะหาค่าเฉลี่ยน้ำมันต่อถังให้ อันนั้นคือการตั้งค่าตัวที่1นะครับ อย่างผมก็จะเลือกใช้ตัวนี้เป็นหลัก เพราะว่ามันก็ง่ายตรงที่ว่า เมื่อผมเติมน้ำมันเต็มถังในแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะทำการรีเซ็ตค่าให้เองโดยอัตโนมัติ โดยที่หน้าจอตัวนี้นะครับ เราจะใช้ไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เราใช้ไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เมื่อเราเติมน้ำมันเต็มถังปุ๊บ มันจะแสดงค่าเฉลี่ยตัวบนว่าวิ่งระยะทางโดยรวมเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เราขับแล้วเนี่ยหัวเฉลี่ยตอนนี้ถังนี้เราใช้อัตรา พลังงานความสิ้นเปลืองอยู่ที่ระยะทางต่อกิโลเมตรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะชอบตั้งเอาไว้ก็คือค่าตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ Drive Information Type เนี่ยผมจะเลือกเป็นต่อทริป ต่อทริปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ เมื่อผมดับเครื่องยนต์นะครับ มันจะมีการทำสรุปให้ว่า ในการเดินทางตั้งแต่ผมเริ่มต้นสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยกลับมาถึงจุดที่เรา มาถึงปลายทางแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราดับเครื่องยนต์เนี่ยหน้าจอจะมีการแสดงผล แบบนี้นะครับ มันจะมีการทำบทสรุปให้ว่าในทริปนี้เราเดินทางไปเท่าไหร่นะครับระยะเวลาเดินทางเท่าไหร่และอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือค่าตัวนี้วิธีการเซตค่านะครับผมลืมแนะนำไปว่าวิธีการเซตค่าเนี่ยนะครับทำยังไงก็คืออย่างนี้ครับ เราก็เลื่อนเมนูมาก่อนนะครับเลื่อนเมนูนะครับแล้วเราไปถึงเมนูที่เราอยากใช้งานแล้วก็กดปุ่มโอเคค้างไว้ นะครับมันก็เข้าไปในเมนูหน้าถัดไป แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับไปเลือกไปยังเมนูที่เราต้องการตั้งค่าอีกนะครับ จากนั้นก็กดค้างเอาไว้เหมือนเดิมนะครับเช่นตัวอย่างนะครับ <coughs> ส่วนของเดิมเนี่ย ตั้งไว้ที่ตรง Trip Average นะครับใน Trip Average นะครับ ค่าของตัวนี้ก็จะแสดงว่าทริปที่แล้วเนี่ยผมใช้ <coughs> น้ำมันสิ้นเปลืองอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือทุกครั้งที่เราดับเครื่องเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปรผันไปตามอัตราการใช้งานแล้วก็อัตราเร่งของเชื้อเพลิงที่เราเร่งเครื่องหรือชะลอความเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปต่อทริปนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบตั้งไว้ที่ตัวนี้ เพราะนี้มันจะง่ายตรงที่ว่าโดย อุปนิสัยของผมเนี่ยผมจะชอบที่จะเติมน้ำมัน ครั้งละเต็มถังนะครับเมื่อมีการเติมเต็มถังปุ๊บระบบก็จะทำการรีเซ็ตเองโดยอัตโนมัติ ก็กดค้างไว้เข้าไปในเมนูนะครับแล้วก็เข้าไปเลือกนะฮะกดค้างเอาไว้เหมือนกัน เลือกมาที่ Tank Average นะครับแล้วก็กด ตรงนี้ค้าง นะครับก็ระบบก็จะทำการเซตเรียบร้อย ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างที่ยังไม่แน่ใจว่าจะตั้งค่าแบบไหนดี